สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวส่งงานหน่อยนะครับผมหลังจากนะถามกันเข้ามาว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นรีวิวส่งหน้าไม้บ้างเลย จริงๆก็ส่งตลอดนะครับผมมีส่งทุกอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์ละ3ตัวบ้าง5ตัวบ้างนะครับผมบางอาทิตย์ก็ส่งเกิน <laughs> งานมารวมกันเยอะก็ส่งเกินก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับเพราะว่าส่วนใหญ่ ทำงานเสร็จก็ออกไปยิงปลานะครับผมก็เลยไปเจอ ส่วนใหญ่คลิปจะเน้นยิงปลาครับผมเดี๋ยววันนี้มา รวบรวมคำถามมาด้วยสำหรับพอดีมันมีงาน2ตัวที่เหมือนกันนี่ แตกต่างกันที่ชุดรางแล้วก็พานท้ายนะครับผมนี่ตัวนี้ตัวแรกนี่จะเป็นท้าย ไม้สักนะครับผมส่วนตัวหลังนี่เข้มๆนี่จะเป็นไม้ประดู่นะครับผม มาเดี๋ยวแพนมากว้างๆชึบ เดี๋ยวทีละตัวก่อนตัวนี้ท้ายไม้สักนะครับผมทรงมือสอดนะครับจับได้2ด้านนะครับผม นี่ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับผม ถนัดซ้ายถนัดขวาใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ใส่ท่อหนีบนะครับผมนิ้วครึ่งนะครับผมนี่ ตัวนี้ ปีก roller 45นะครับผมเป็นยางเสริมนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ดูใกล้ๆตรงนี้รูตรงนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติเราไม่อยากจะยิงยางเสริมเราสามารถย้าย roller มาไว้รูนี้ได้นะครับผม นี่นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากใช้ยางเสริมก็ขยับ roller มาไว้ตรงนี้นะครับผมส่วนใครอยากได้แรงมากๆก็ใส่ในตำแหน่งนี้ตัวนี้ก็จะเป็นยางเสริมตัวยางเสริมนี่ลักษณะของยางใช้เท่ากันกับปีกค้างคาวนะครับผมตัวนี้ทิ้งปลายอยู่35เซน นะครับเป็นราง X เนี่ยนี่ให้ดูราง X มองเห็นไหม เนี่ย <laughs> ราง X รางจะไม่หนามากนะครับผมแต่ความแข็งแรงไม่ต้องห่วงนะครับตัวรางเนี่ยมันจะมีซ้อร่องตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ซ้อร่องด้านข้างนี่เห็นไหม ซ้อร่องสำหรับติดขาดอทได้ไม่ต้องหาอุปกรณ์ไม่ต้องหารางมาเสริมเลยซื้อดอทมาติดได้เลยนะครับผมข้อดีของรางประเภทนี้อีกอย่างคือน้ำหนักเบาเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวตอนท้ายชั่งให้ดูน้ำหนักรวม ส่วนตัวนี้ลายสวย เป็นไม้ประดู่นะฮะทรงกำคอเหมือนกันนะครับผม ชึบ นะครับ ท่อนิ้วครึ่งนะครับผมท่อนิ้วครึ่งต้อมฟิชออนเหมือนกันนะครับผม ปีก45 roller เปลือยยางเสริมนะครับผมเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ทิ้งปลาย30เซนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรางโต19มิลนะครับผมเป็นรางสี่เหลี่ยม มองเห็นไหม ตัวนี้จะ รางจะเพียวกว่าตัวเมื่อกี้นะครับผมความแข็งแรงก็จะเยอะกว่าแต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับผมมา ปีกที่ใส่เนี่ยเป็นปีกงาน CNC นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ งานจะเป็นงาน CNC ตัวนี้ผมเขียนสเกลเองนะครับผม ออกแบบเขียนสเกลเองใส่ได้ทั้งรางอลูแล้วก็ รางไม้ใส่ได้เหมือนกันนะครับผม จับคู่กับ roller นะครับ roller ตัวนี้มีลูกปืนนะครับลูกปืนบนล่างครับ roller อลูเป็นอลูมิเนียมนะครับผม ชุดนี้นะครับผมถ้าสั่งเฉพาะปีกกับ roller ชุดละ800รวมส่งนะครับผม ถ้าสั่งแยกปีกจะ450 roller 350นะครับผมถ้าสั่งแยกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะมีค่าส่งแต่ถ้าสั่งรวมกันเป็นชุดอย่างนี้ส่งให้ฟรีนะครับผม ส่วนงานชุดพร้อมยิงอย่างนี้นะครับผม อุปกรณ์ของที่แถมมาให้พร้อมยิงจะเป็นยาง1คู่นะครับผมลูกดอกหัวพอก3นะครับผม แล้วก็ กระบอกเชือก1นะครับผม นี่จะเป็นชุดพร้อมยิงเลยที่แถมให้ไปนะครับผม ราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แอด
4,500ค่ะ ไม่รวมส่ง
4,500ไม่รวมส่งอันนี้ผมแจ้งไว้ทุกคลิปนะว่า เป็นราคาณตอนที่ผมอัดคลิปนะส่วนอนาคตเนี่ยผมจะปรับลงอยู่นะครับผม
อาจจะมีขึ้นหรือมีลง
ใช่ใช่
แต่น่าจะปรับลง
คุยกันอยู่ว่าอาจจะได้ปรับลงนะครับผม
เพราะว่า
แนวโน้มว่าจะปรับลง
ใช่ นักยิงปลาจะได้แบบ
ใช่ใช่
จับกันง่ายขึ้น
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตลาดยิงปลานี่ค่อนข้างจะ เยอะมากของในท้องตลาดเยอะมากนะครับผม
แล้วก็ตอนนี้เราได้ในราคาที่ถูกต้นทุนที่ถูกลง
ใช่ใช่ กำลังดีลกับช่างหลายๆช่างที่เขาสามารถทำส่งให้เราได้ในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ขอบวกกำไรนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ส่งแต่ว่างานทุกตัวที่สั่งมานี่นะครับผมจะเป็นงานสเปค ที่ผมต้องการที่ผมใช้นะครับผมถึงกล้าที่จะขายให้ลูกค้าเพราะว่าเราใช้เองเราจะรู้นะครับว่าศักยภาพมันเป็นอะไรจุดแข็งจุดบอดอะไรมันเป็นยังไงเนี่ยเราพูดได้เต็มปากแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมไปสั่งงานที่แบบว่า
ใช่
เป็นงานของช่างอื่นที่ผมไม่ได้ออกแบบเลยไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบหรือดีไซน์ระบบของมันเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่สเปคเอาง่ายๆคือไม่ใช่สเปคที่ผมอยากได้เงี้ยผม present ไม่ได้เพราะผมไม่ได้ใช้เองเอาตามตรงนะครับผม
อันนี้จะเป็นไก
เพราะว่า
safe ใช่ไหมคะ
ใช่ ไก่ safe นก
เพราะว่ามีลูกค้าที่สั่งปืนเราเขาจะถามประมาณว่า ไกเป็นไก safe หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ต้องมี safe ครับหน้าไม้ทุกตัวของผมต้องมี safe ต้องมี safe เพราะเป็นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของปีกต้องแข็งแรงใส่ยางอัดเข้าไปครับผมจะใส่ยางแข็งขนาดไหนอัดเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวทีนี้
เพราะว่า พี่ต้อมเอาไป test จริงด้วยงาน
ใช่งานทุกตัวเนี่ยผมเอาไปใช้งานจริงด้วยนะครับผมเพราะว่ามีน้าๆหลายท่านบอกว่าก่อนส่งงานเนี่ยให้เอาไปเจิมให้หน่อยหลายหลายคนนะครับไปดู ในคลิปที่ยิงปลาทั่วไปเนี่ยคลิปที่ยิงปลาก่อนหน้านั้นผมจะใช้หน้าไม้ของลูกค้านะครับผมอย่างเงี้ยอ่ะผมเอาไปยิง test ให้ลูกค้าเห็นเลยว่าอ่ะผมยิงโดนปลานะผมเอาไปยิงใช้งานได้จริงนะก่อนส่งให้ลูกค้าแต่ว่ามันก็ต้องมีข้อตกลงกับลูกค้าว่าถ้าผมเอาไป test นะครับผมมันอาจจะมีริ้วรอยนะครับผมไปปีนต้นไม้ผมไปออกหมายอะไรเงี้ยถ้ายอมรับข้อตกลงนั้นได้ผมเอาไป test ให้ได้ แต่ถ้ายอมรับไม่ได้ก็ผมไม่ขอไป test เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นรอยไม่ใช่อะไรฮะขี้เกียจมาเก็บงานอีกเดี๋ยวทีนี้ มันมีคำถามนะถามว่าเนี่ยความแตกต่างของไม้2ชนิดเนี่ย ไม้สัก กับไม้ประดู่เนี่ย น้ำหนักมันต่างกันไหมครับนอกจากลวดลายเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าไม้สักอ่ะจะเป็นไม้เนื้อไม่แข็งนะครับผมถ้าเทียบกับไม้ประดู่เนี่ยไม้สักเนี่ยจะเนื้ออ่อนกว่าไม้ประดู่เพราะฉะนั้นความแข็งแรงของไม้สักเนี่ยจะไม่สู้ไม้ประดู่นะอันนี้เรื่องของประโยชน์ของเขานะ ส่วนลายนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะครับผมไม้ประดู่ก็
ได้ความสวย
ใช่ก็จะได้ความสวยลาย ส่วนตัวนี้จะได้ความเบายิ่งมาจับคู่กับราง X ตัวนี้นะ
น้ำหนัก
เดี๋ยวผมชั่งให้ดูเลย
ใช่
ตัวนี้น้ำหนักทั้งตัวนะพร้อมใช้งาน เดี๋ยวให้ดูความแตกต่าง อันนี้00นะ
เดี๋ยวนะคะ
มองเห็นไหม
แป๊บนึงไม่เห็นค่ะ
ย้อนแสง สะท้อนแสงฮะ
โอเค
อันนี้00นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมชั่งให้ดู แล้วแอด มองเห็นตัวเลขไหม อันนี้ผมไม่ได้ยกนะมือผมอยู่ข้างหลังนะ มองเห็นไหม2 โลเท่าไหร่
2 โล 2กว่าๆกับตีไป
2.3 อ่ะ 2.5
2.2 นิดๆค่ะ
2 โล 2อันนี้2 โล 2นะ ตัวนี้ชัก75นะครับผมชัก75ไม้สักนะครับผมราง X
ทิ้งไปเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้ทิ้งไป35ครับทิ้งไป35หนัก2 โล 2นะเดี๋ยวทดไว้ก่อนนะ2 โล 2แล้วเรามาดูตัวนี้กัน ไม้ประดู่ ชึบอันนี้00นะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับรางโต19 มิลรางสี่เหลี่ยมนะ มิติรางเล็กกว่านะครับผมแต่ว่าน้ำหนักรางจะเยอะกว่าตัวนี้มันหนากว่า เดี๋ยวให้ดูน้ำหนักเลย
อันนี้
2 28หรือเปล่า
เดี๋ยวนะยังไม่นิ่ง 2.7 กว่า
2 โล 7
ประมาณ2 โล 7
เห็นไหมครับ
2 โล 6 2 โล 7
ประมาณตีเป็น2 โล 7เห็นไหมครับว่า งานอ่ะ เหมือนกันนะครับผมดูพื้น
ทรงเดียวกัน
ทรงเดียวกันแต่ว่าต่างกันแค่ชนิดไม้กับรางเนี่ยน้ำหนักอ่ะมันต่างกันครึ่งกิโลเนี่ยนะครับผมทีเนี้ย
ใช่
ก็สำหรับนาๆที่เน้นการใช้งานไม่อยากคอนน้ำหนักหน้าไม้ที่หนักมากก็จะเป็นแนะนำให้เป็น ไม้ตัวนี้ไม้สักนะครับผม
แล้วก็ราง X
ราง X ส่วนราง
ราง X
X เนี่ยผมบอกเลยว่าใครยังแอนตี้อยู่นี่ให้หามาใช้นะครับผมส่วนตัวผมก็ใช้นะ แข็งแรงครับตัวนี้ไม่ต้องห่วง ใครแอนตี้อยู่นี่ผมบอกให้เปิดใจเลยครับถ้ายังไม่เคยใช้อย่าเพิ่งไปวิจารณ์นะครับ
เพราะว่าพี่ต้อมโหลดยางค่อนข้างที่จะหนักมาก
ให้ลองใช้ก่อน สองเส้นก็ลองหลุดมาแล้วไม่แอ่นครับตัวนี้
ตัด18ใช่ไหมคะที่พี่ต้อมเล่นตัด18
ใช่ตัด 18ด้วย ใส่ยางเสริมแล้วก็ลองแล้วไม่แอ่นครับ
ใช่ ไม่แอน
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหายิงสองเส้นนี้สบายสบาย
แต่ว่าก็ต้องดูขอบรางเลยเนาะ
ใช่ใช่
ต้องดูขอบรางด้วยเพราะว่ามันจะมีตัวหนาตัวบาง
แต่ตัวนี้ตัวหนาอยู่นะแต่ไม่ถึงกับหนามาก
ตัวนี้จะเป็นตัวหนา ใช่
หนาในระดับที่แข็งแรงส่วนใครที่อยากได้ความแข็งแรงบึกบึนนะครับผมแล้วก็ลายไม้สวยก็สั่งเป็นรางประดู่นะครับผม ความน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อย อย่างที่ช่างเห็นนะครับผมตัวนี้2โล7
2 โล 6 2 โล 7ค่ะ
2โล7ตัวนี้2โล2ต่างกันครึ่งกิโลเห็นไหมครับผมเนี่ยแค่เราเซตอุปกรณ์แค่นี้น้ำหนักมันก็คนละเรื่องเลยครับผม สำหรับน้าๆท่านไหนที่สนใจนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทรงมือสอดหรือทรงกำคอลองทักเข้ามาถามได้นะครับผม มีทรงนี้ไหมครับลองก๊อปรูปมาก็ได้ครับส่งรูปมาให้ดูว่านะผมอยากได้ทรงนี้มีไหมมีไหมเพราะว่าบางทรงผมก็ไม่ได้มารีวิวนะครับผมเพราะว่ามันบางทีเป็นงานของค่ายอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้รับอนุญาตให้เขาให้มารีวิวอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้รีวิวให้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงสองท่านนี้วันนี้จะจัดส่งให้แน่นอนนะครับผมขออนุญาตแพ็คของส่งก่อนนะครับผมส่วนน้าๆท่านไหนที่สนใจงานก็นะครับนี่ช่องทางการติดต่อนะครับผมทักกันเข้ามาได้นะครับผม แอดมินไม่หยิ่งครับตอบเร็วถามเร็วตอบเร็วครับผมซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมทักมาถามมาพูดคุยกันได้นะครับผม ส่วนงานอย่างอื่นพวกงานลูกดอก แว่นตาพวกยางสาย PE หรืออุปกรณ์เสริมอย่างอื่นเชือกเกี่ยวอย่างอื่นเยอะแยะมากมายครับผมสอบถามเข้ามาได้นะครับผมทักมาที่เพจที่เฟซของเราได้หรือจะเป็น
เชือกเกี่ยว
ทางไหนอะ
มีไลน์ค่ะ
ไลน์ มีไลน์ด้วยเนี่ยตามที่ขึ้นให้นั่นแหละครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนี่ลาก่อนสวัสดีครับ ไป ส่งของกัน นี่ของแถม ชิบชิบชิบ